สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้อยู่กับช่อง
อยู่กับช่อง อนาเดโชชัยอีกแล้ว
Channel ด้วย
อืม วันนี้ต่อจากคลิปคลิปล่าท้าผีคลิปที่แล้วของที่มาเที่ยวมาตอนคืน ก็คือนั่นพวกเราจะรอถึงร้อยซับผมว่าไม่ไม่ถึงหรอกเอาตามจริงอ่ะ ผมก็เลยนั่น ประเด็นคือคิดอะไรไม่ออกก็เลย มาทำก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวมาตอนเช้านะตอนคืนไม่กล้ามา
ก็คือน่ากลัวไป
อืม ไม่ไหวมันเป็น อันตรายเผื่อแบบวิ่งนงวิ่งหนีนิ้วโดนกระเบื้องแถวนี้ดูดิดูพื้นที่รอบๆดิ แบบกระเบื้องมันเยอะจัดอ่ะ เดี๋ยวจะ เป็นภัยต่อนิ้วตีนพวกเรา ก็เลยจะพามา พามาชมป่าชายเลนเก่าเมื่อ สามสิบสี่สิบปีที่แล้วนะแถวเนี้ย มันเคยเป็นโครงการปลูกป่าชายเลนก่อนเพื่อนๆก็ดูดิ ในดงเนี้ย เห็นเห็นเชือกนั่นไหมเห็นเชือกปะ นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่เชือกผูกคอตายนะแต่ประมาณเมื่อสิบปีที่แล้วพวกเรานั่นขึ้นไปผูกกันไปแล้วก็มาเล่นเป็นชิงช้า ไปเริ่มต้นเลยกันเลยดีกว่า Let's go นี่ ปกติตรงเนี้ยปกติตรงนี้จะมีโซฟาตรงนี้นี่โซฟาตรงนี้หยิบไม้เป็นอาวุธก่อน ตรงนี้ แล้วก็มีกองไฟแถวๆนี้แล้วพวกเราก็จะนั่งกันอย่างนี้
แคมปิ้ง
อืม ไม่รู้เพื่ออะไรนะแล้วพอแล้วพอตกเกมพวกเราก็จะไปเตะบอลทางนู้นข้างหน้าแต่ว่ามันเป็นป่าหมดละก็ นั่นได้ เพื่อนๆก็ลองคิดเอาเองนะว่าป่าโครงการแต่เพื่อนๆดูขยะดิ
โครงการขยะ
อืมโครงการป่าโครงการ แต่พวกเราไม่บอกนะพวกเราอยู่ไหนอ่ะ อืมแต่พวกเราเด็กชลบุรี พอ รู้ที่นี่แหละ โอ้ แต่ว่ามีต่อแตนขึ้นมาเออเออน้ำแทงไอ้เหี้ยลืมดู ร้องซะดัง ผมว่ารูปูนะ
หลุมหมาดิ
ปูอ่ะ
<laughs> ยี่จะเจอกระดูกเหรอวะเนี่ย ว่าอาจจะเป็นรูปูอะแถวเนี้ย อืม ผมว่าสมัยแถวนี้ผมว่ามันก็น่ามีแบบว่าชาวบงชาวบ้านมานั่นนะ
ของมึงไม่ไหนโอ๊ต
มีชาวบ้านมาหาปู รู้จะเป็นหมีเท็ดดี้ปะ ในเกมนะที่มันน่ากลัวน่ากลัวเกมหมีตุ๊กตามันชื่อเกมอะไรวะ อุ้ย อืม ของของใครครับเนี่ยเราเอาคืนเรา ไม่ไหว ของใครเดี๋ยวมารับคืนด้วย มันน่ากลัวจัดอะเอาตามจริงเลย แต่ว่าสมัยเด็กๆของพวกเรามันเดินได้นะมาเดินหาปูเนี่ยนะ แต่มันเด็กแล้วไง อืมร้อยอย่างนั้นจะเป็นตำนาน
นี่ปูเต็มเลยที่
นะวิถีชาวบ้านแต่ว่าแปลว่า เพื่อนๆไม่เพื่อนๆ
อุ๊ย
เพื่อนๆไม่ต้องคอมเมนต์
หัว
ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องคอมเมนต์
เพื่อนๆไม่ต้องคอมเมนต์ว่าให้พวกเรามาหาปูเอาชีวิตรอดในนี้นะเพราะกูบอกเลยว่ากูไม่มา
ไม่ทำด้วย
อืม ต่อให้จะมีคนมาไลฟ์กูก็ไม่ทำกูไม่มา
เข้ายาก
อืมเย็นน่ากลัวจัดเลย อันตรายด้วย หงหินหินไม่ได้ ผมว่าน่าจะเป็นล้อยางของชาวบ้าน
ล้อยางดักปู
โคตรนานนะ
ล้อรถไถอ่ะ
ส่วน ส่วนพญานาคพญานาคนั้นอยู่ตั้งแต่พวกเราเด็กๆอ่ะ
อืม
อ่า ตั้งแต่พวกเราเด็กๆเลย นี่อมอินเสิร์ตด้วยเพื่อความหลอน อืม นี่กูจะ คลิปนี้มีตัดปะเนี่ยหรือว่าไม่ต้องตัดเลย
เลี้ยวเท้า
เรียวๆเลยอะ เรียวๆก็ได้นะเอาจริงๆอะ
อืม
ผมผมว่ามีการประกอบอาหารที่นี่ว่ะ มีซองมาม่าแต่ไม่รู้ว่านานยัง
ซองยังใหม่อยู่เลย
ไม่มีไฟลนด้วย ดูดิ กระปก
ไปไหนดีครับโจโฉ
โอ้โหโคตรจูโคตรจู เฮ้ย เฮ้ยสมัยก่อนตรงนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ย เนี่ย
นอนพื้นแล้ว
สมัยก่อนต้นไม้ต้นเนี้ยมันจะสูงกว่านี้สูงประมาณเอวเลยแบบว่านั่งเด้อ นั่งได้อะ แล้วถ้าแต่ถ้านั้นก็ต้องมุด แต่ตอนนี้มันมันมันล้มลงมานอนแล้วเพื่อมันจะหนักเกิน เพื่อนก็คิดเอานะว่าแถวนี้มันอายุอานามประมาณกี่ปีอะทุกคนก็ดูความใหญ่ของต้นไม้ดิ แล้วดูดิมันอยากจะเลื้อยไปไหนมันก็เลื้อยแสดงว่าดูดิ มันล้มนั่นน่ะ น้ำซัดสล้มเลย
อาจจะง่วงก็ได้นะ
อืม แต่เพราะนั่นไงความอยากมีชีวิตรอด มันก็นั่นนะ
สงสัยคงมีน้องคงมีคนมานั่งโกงด้วยนะ
เออว่ะ คุกกี้สอดไส้หวาน อืมใครเขากินไว้วะน่ะ เพื่อนๆอย่าทิ้งขยะกันนะเพราะว่าเพื่อนทิ้งขยะเนี่ย วงการป่าชายเลนก็จะเป็นอย่างเงี้ย
มันไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อม
อืม ไม่ดีต่อกูด้วย เฮ้ย เฮ้ยมีต้นปาล์มด้วยเหรอวะ
อืม
สมัยก่อนนี่ไม่มีนะต้นปาล์มนะ
มี มีรองเท้าด้วย
เฮ้ย เฮ้ยผมว่าผมว่ามันของชาวบ้านนะ ดูดิมีแอปเปิลด้วย เดี๋ยวต้องหาอีกข้างนึงก่อนเพื่อความเฟี้ยว เออเอานี่ก่อนพักพักไว้นี่ก่อนเอานี่ อืมเพื่อนๆลองหันมามองขยะดิทั้งนั้นเลย เยอะจริง
น้ำมันพัดมา
อืม นี่เฮ้ย แต่ก่อนตอนเด็กใช่ป่ะเวลาเวลาปวดขี้จะมาขี้ตรงเนี้ย
อืม
อ่ะพูดจริงเนี่ยจะมาขี้แถวเนี้ยเพราะแถวเพราะว่าแถวหน้าเป็นน้ำสะอาดเว้ย
พอมีน้ำล้างตูด
ไม่รู้มันสะอาดยังไงนะแต่มันแต่มันสะอาดอะในสมัยตอนเด็กอะ
เอาคนแจ้ง
ดูดิ แต่แต่แต่ที่แรกมันมันไม่มีต้นปาล์มอันนี้นะ แล้วกว่าจะโตได้นี่ก็แล้วมันนานมากเพราะพวกเราไม่ได้มากันนานแล้ว น่ากลัวจัดอะ
แต่ลูกปลาไม่มีสักลูก
อืม กินองกินเอ็มกันก็เก็บเก็บกันด้วยนะเพื่อนๆมัน สกปรกไม่ไหวอะ ไม่รู้ว่าจะเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอเมื่อไหร่ มันเดิน
อุ้ยสไปเดอร์แมน
ไงล่ะ
นี่ไอ้สัตว์
มึงก็รีวิวสไปเดอร์แมนเลย
สไปเดอร์แมน
แล้วกูจะเรียกมึงว่าฮัลโหลปีเตอร์
ไปกันดีครับ
ไปต้องไป กลัวเขาไม่เชื่อไงว่าแถวนี้ มันเป็นยังไงพาไปดูต้องพาไปชมให้สุด
สุดก็โน่นอ่ะ
ขึ้นซอยนู้นอ่ะ
มันต้องวนกลับไปเอารถอีกนะ
อุ้ยไม่ใช่ก็เก่าเลย มันเดินไม่ได้หรอก อุ้ยมันลื่นมากนะระวังดูดิเขียวแป๊ดเลย
ก็โน่นมี
เดินได้จริง
เป็นออนทัวร์ที่ลำบากมาก
กระบงกระเบื้องเนี่ยเยอะจัดอ่ะ เฮ้ยเติ้ลคุ้นๆนะ
เฮ้ย ไม่กองน้ำมันนั่น
กล่องน้ำมันเครื่อง เออ
ใครเขาสรรหาว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแถวนี้
อืม เพื่อนเสพสิ่งมึนเมา เดินไปเลย ก็คือว่าคลิปเนี่ยเอาตามจริงมันก็มันมันเอาจริงคือมันไม่มีอะไรนะเอาจริงอ่ะเหมือนแล้วว่า พามาดูเฉย
มันจะสุดไหม
สุดมันจะเดินไปทางนี้ได้ มันก็จะสุดแล้ว
เดินไม่ได้
ใช่มันก็เดินไม่ได้แล้วก็เดินไปอ้อมไปก่อน โอ้ย ในแต่ก่อนอ่ะมันก็จะมาได้สุดประมาณนะ แล้วมันแล้วมันก็จะเดินผ่านตรงนู้นไปได้ไปอีกซอยนึงแต่ว่ามันไม่ได้ละ มันทางตัน เพื่อนเห็นสะพานใหม่วะฉายขึ้นไปดิ
ไม่น่าเห็นนะ เห็นต้นไม้อะ
เห็นเห็น
ลางเชียว แถวนี้ก็ งุ้งงูอะไรก็ไม่ค่อยมีนะปูอะไรก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่มีดีแล้วงูอะ
อืม สงสัยมันจะไม่ค่อย อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่
มียันเหยียบวะ
เฮ้ย ว่าเจอว่ะ
สมุนไพร
อาจจะเป็นน้ำสมุนไพรของชาวบ้านแถวนี้
เขาอาจจะหมักไว้ก็ได้
แบบแบบ
เปิดดมเลย
ไม่ไหววะ อืม ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย อันนี้คือจังหวะเดินออกแล้ว
หนังสติ๊กว่า
ไม่ไหวจริงๆ
ข้าเป็นคนป่า
โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตะกล้อง
ดูแถวนี้ มันไม่ไหวอ่ะ มันอันตรายมากนะเพื่อนเอาจริงๆอ่ะดูดิ นิ้วอาจขาดได้เพื่อมาตอนคืนนะคือเพื่อนๆไม่ต้องคอยเพื่อมาตอนคืนมันมาไม่ได้อยู่แล้ว
อยากเป็นทาซานหรือเปล่าเถาวัลย์อันอันเบลเลอร์เลย
งูป่ะ
ลองโหนนี่โอ๊ย
ไม่ไหวอ่ะ
แต่หาได้
สมัยก่อนคนเราก็เก่งนะป่ามืดขนาดนี้ก็สามารถ เอาอะไรเข้ามาได้ สุดยอดมนุษย์
ดูเบียร์
อืม ดีไม่ไม่มีใครวิ่งหนีแล้วล้มอ่ะอันเนี้ย อาจร้อง
เขาเห็นตอบตอบทำไป
ทำอะไรนะอันนี้สมาชิกมาเพิ่ม เจสซี่
กินกาบด้วย
เจสซี่ลินหกอันเนี้ย อุ้ยเอ้า ตอนออกมันไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า
โอไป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 ไว้ใจมันไม่ได้
โอ้โห ของวินเทจทั้งนั้นเลยนะแถวเนี้ย
มันก็คือเราใช้หลัก
<laughs> ไม่ไหวว่ะ อันตรายจริงอันตรายจริง
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวครบยี่สิบไลค์ยังอมจะมาขุดปูโชว์
ป่วย
<laughs>
มากันนี้เฮียไม่เคยได้สักตัวเลย
เอ้าก็มาขุดปูโชว์ไม่ได้บอกนี่ว่าได้ อืมผมไม่ได้การันตีนี่ว่าได้หรือเปล่าแต่บอกว่าจะมาขุดปูโชว์ หรือไม่แน่ก็ถ้าครบ
แรงลง
ครบ หนึ่งพันซับให้ยังโอมมาอยู่ยอดนู้นอะ ยังโอมคนเดียวนะคนเนี้ย ตากล้องมือสมัครเล่นของพวกเรา
คนเฮียขุดปูตอนน้ำขึ้น อย่าหาทำเลยครับ
รู้สมัยก่อนเขาก็สร้างหลักกิโล
เฮ้ยโปโปไม่ใช่
สมัยก่อนเขาก็สร้างหลักกิโลกันได้เนาะ
ต่อให้มีด้วยยังไงก็จับไม่ได้
เปิดนิ้วขาดว่ะ เนี่ย
มันน่ากลัวจริง กูว่าเราต้องไป insert พญานาคใกล้ๆวะ
เอาเอาเอาไอ้เชี่ย
ไม่ไป insert พญานาคไกลๆอะ
ไป
เพื่อความหลอน
อย่าลืมใส่ซาวหลอนๆด้วยนะ
ตัวทีของกรีดอะ
ใครมาตั้งไว้เนี่ย
นานจัดอะ
เฮ้ยนานดิตั้งแต่สมัยพวกเราอะ
เรายังปั่นจักรยานอยู่เลย
อืม
อะไรวะ
พญานาคเลยนะ
อืมทำไมปั่นจักรยานแต่แต่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีจักรยานให้ปั่นแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนไอ้ล้อยางอันนี้ยังอยู่ข้างล่างกว่านี้เลยเนาะ
อยู่โน่นอะข้างหน้านะ
มันแล้วมันขึ้นมาได้ไงวะเนาะ เมื่อก่อนที่เราเดินไปไปไปล้างล้างตัวล้างขากันตรงนู้นอะ
เออ
แล้วมันขึ้นมาอยู่นี้ได้ไงวะ
เดี๋ยว
แล้วนั้นกูมาขุดปูตลาดได้ทั้งคู่นะเว้ยล้อยางเนี่ย
ทำไม
เราจะยิง
เฮ้ยจะออกจะออกสุดละ รวดเร็วมาก เพราะมัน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 ไม่ค่อยมีอะไรไง แค่พาพามาดูเฉย
เนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้โอมมากอดอยู่เมื่อคืน
ใช่อ่ะ
เออ
ไอโอม กูก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อวานมึงมึงไม่ยอมมาหากู เฮ้ย
ผมเข้ามาคนเดียว
ผมผมว่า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 ต้องเอาไม้กลับไปนะ
อ๋อทำ
สร้างบ้าน
ไอ้เนี่ยเมื่อก่อนตรงตรงหลังบ้านกูว่ามาเก็บไม้แถวนี้
แต่ไม้มันไม่ดีอะไม้มันกรอบหมดแล้ว
อืม เออออกแล้ว
เมื่อก่อนตรงนี้เคยตรงเขียนบัญชีรีสอร์ทเลยเว้ย
อธิบายอธิบายไปแล้วแถวเนี้ยเรียกมังกรพ่นฟงพ่นไฟแถวนี้ แต่ก่อนก็มีบ้านต้นไม้อยู่บนนี้ เยอะมากมายอะประวัติ
ต้นไหนวะต้นนี้วะ
เออเอ้ยเออเออ
ต้นเนี้ยถูกละ แล้วก็แล้วก็อย่าหาเล่นนะที่ไปเดินตั้งแต่ตรงนู้นแล้วก็เดินไต่ไต่ไต่กันมา
เอออุ้ยเชี่ยน่า
จำได้นะ
ปีนขึ้นต้นเนี่ย
น่ากลัวจริง
ต้นนี้ก็ปีนมาเย็นนะ แต่โคนหายหมดแล้ว
นั่นเด
โคนหัก
ลองปีนใหม่ดิ
เดี๋ยวต้องออกแล้ว
แม่มีรังนึงนี่ว่าเหมือนจะมีตัวด้วย
เฮ้ยนะ
<laughs> น่ะตอนอ่ะ
ไม่เห็นเลย
นู่นน่ะต้นนู้นก็มีแตนน่ะ
เนี่ย มีตัวด้วยเนี่ย
นู่นน่ะนู่นก็มีน่ะแตนน่ะเห็นไหมน่ะ
ตายเนี่ย
ที่ไอ้เหี้ยปันเคยเดินต่อยอ่ะ
เออ ต้องเพี้ยงเลย วันนั้นที่มาที่เยี่ยแม็กมาด้วยที่พวกเปี้ยงอะตอนกลับอะ
อ๋อ
ไอพี่เลนนี่ก็
ปู มันต้องปู
เออขุดปูแล้วพวกมันลอเดินกลับพวกลอเฟี้ยงหินใส่ วิ่งเลย
แต่โอ๊ตที่เนี่ยมึงต้องถ่ายคลิปไปนี่เว้ย ไปไปไปวางรอบ
หวังรอบเพราะว่า ฝากเพื่อนๆช่วยกัน
เอาโทรศัพท์ลงน้ำแล้วพายเรือไป
อนุรักษ์ผืนป่าของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิป เรียวๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้อนันตรีโชชัย
ขอไปก่อน สวัสดีครับ
ไอโอม ปิดอาวุธปิดกล้อง แวบ